อ้าวคุณบูมครับ เดี๋ยวมาดูภาพของตลาดหุ้นกันณขณะนี้เนี่ยในฝั่งของอเมริกาเขาก็บวกได้นะครับ ดาวโจนส์ก็ถือว่าขึ้นมาพอสมควรนะครับ แต่ในฝั่งของไทยเองเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องจับตาดูคืออะไรบ้างครับ
ครับผมจริงๆช่วงนี้ที่ต้องจับตาก็มีเม็ดเงินของกองทุนวายุภักษ์นะครับที่วันนี้เปิดให้จองในวันแรกนะครับก็
ค่ะ
น่าจะมีเม็ดเงินใหม่เข้ามาเพิ่มเติมในตลาดบ้านเรานะครับแต่จริงๆถ้าเท่าที่ฟังเนี่ยก็คือมีรับประกันผลตอบแทน 3-9% นะครับแล้วก็มีกลไกป้องคุ้มครองเงินต้นใช้คำว่ากลไกไม่ได้รับรองเงินต้นนะครับต้องอ่านให้ดีนิดนึงนะครับถ้าอ่านผ่านๆจะเข้าใจว่าคุ้มครองเงินต้นนะครับแต่แค่มีกลไกเหมือน buffer เฉยๆนะครับแล้วก็จะได้คืนตอนอีก10ปีข้างหน้าซึ่ง เห็นหลายๆสถาบันเนี่ยเขาก็มองว่าตัวนี้ดูโอเคเลยก็น่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาน่าจะเป็นแสนล้านนะครับซึ่งตลาดบ้านเราเนี่ยช่วงนี้ที่ยังไม่ลงเนี่ยก็ประเด็นหลักๆเลยเรามองมาจากเรื่องของกองทุนวายุภักษ์เนี่ยแหละครับเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่าวันนี้เปิดขายปุ๊บเดี๋ยวตีเป็นเม็ดเงินตอนแรกเก็งกันว่า100,000
อืม
ถึง 150,000ใช่ไหมครับจบสัปดาห์นี้ปุ๊บจะรู้แล้วว่า ตัววายุภักษ์เนี่ยจะมีเม็ดเงินเท่าไหร่แล้วจะช่วยหนุนดัชนีได้ กี่จุดนะครับอันนั้นตัวแรกตัวที่2ก็คือตัว Digital Wallet นะครับตัว Digital Wallet ก็ออกเฟสแรกมาก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วถ้าเฟสแรกเสร็จปุ๊บเฟสที่2ออกมาจะเป็นยังไงนะครับแล้วนอกจากนี้ทางภาครัฐเนี่ยจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าตั้งแต่เป็นของตั้งแต่ของรัฐบาลคุณนายกเศรษฐานะครับที่มี2มาตรการนี้แต่พอของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ต้องดูเพิ่มเติมว่าจะมีมาตรการอะไรที่ออกมาเซอร์ไพรส์เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
ครับผม ในส่วนของต่างประเทศล่ะครับ สัปดาห์นี้นี่จะเป็นสัปดาห์ของการประชุมธนาคารกลางหลายประเทศนะครับไล่ตั้งแต่เฟด BOE BOJ นะครับ ต้องติดตามอะไรบ้างไหมครับ
ครับผมก็สำหรับของเฟดนะครับเราก็มองว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุม ช่วงวันที่
18 ครับ
18 18 19นี้นะครับ18นะครับก็ลุ้นเราจะทราบผลเช้าวันที่19นะครับก็น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับถ้าลง 0.25 ก็เป็นไปตาม ที่ตลาดคาดแต่ถ้าลดถึง 0.5 นะครับอันนี้ก็จะดีกว่าที่ตลาดคาดแล้วก็เป็นบวกเข้ามาเพิ่มเติมต่อตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ
ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราเล็งเนี่ยก็คือ BOJ นะครับช่วงวันศุกร์หน้านะครับก็ BOJ ก็ถ้าอันนี้เขาจะสวนกับที่อื่นหน่อย BOJ มองเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ถ้า BOJ มีการขึ้นดอกเบี้ยอันนี้จะเป็นผลลบกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับเพราะปกติเนี่ย BOJ เขา ดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมครับเขาก็ทำเยน carry trade ไปกู้เงินเยนแล้วก็ออกมาลงทุนในกับ สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆถ้าเขาเริ่มขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคนก็จะกังวลแล้วก็บางส่วนอาจจะมีการขาย เพื่อ ทำ reverse yen carry trade ก่อนนะครับ
ครับผม
ก็มีประเด็นหลักๆ2ประเด็นที่ควรจับตาในช่วงนี้นะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับแต่ในเชิงของตัวของ SET เองล่ะครับประเมินไว้ยังไงครับกรอบแนวรับแนวต้านต่างๆครับ
ครับผมก็สำหรับ SET ในวันนี้นะครับที่เราประเมินไว้แนวรับเรามอง1415นะครับแล้วก็แนวต้านมี1435นะครับก็ยังลุ้นปรับตัวขึ้นได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือทุกคนรู้แล้วว่ายังไงมีเม็ดเงินจากกองทุนวายุภักษ์เข้ามานะแต่แค่จะเยอะแค่ไหนนะครับก็ที่ประเมินอย่างน้อยก็ต้องมีประมาณสัก 70,000 ถึง 150,000 ล้านที่เต็มแม็กซ์นะครับก็น่าจะช่วยหนุนตลาดได้อีกอย่างน้อยประมาณสัก 2-5% นะครับ
ครับผมในเชิงของค่าเงินล่ะครับคุณบูมครับตอนนี้ไหลมาเหลือ 33.18 แล้วนะ เราประเมินไงเราจะยังเห็นโฟลว์เข้าอย่างต่อเนื่องไหมฮะหรือว่ายังไงครับในตลาดทุนหุ้น
ครับผมสำหรับตรงนี้เรามองว่า ตัวของเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะครับก็เป็นตัวหนุนหลักๆเลยให้กับตัวค่าเงินบาทของเราที่ แข็งขึ้นมานะครับแล้วส่วนใหญ่ค่าเงินเนี่ยถ้าเขามีเทรนปุ๊บเขาจะไม่เปลี่ยนเทรนง่ายๆด้วยนะครับก็คือเทรนนี้จะยังคงอยู่ไปอีกระยะหนึ่งเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าบาทถือว่าค่อนข้างแข็งเลย นะครับก็มีโฟก็ยังไหลเข้ามาเพราะต้องบอกว่าของเราเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอ่อนแอกว่าทุกตลาดก็คือปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเนื่องจากการเมืองยังไม่ชัดเจนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังไม่ชัดเจนแต่พอการเมืองเริ่มชัดเจนขึ้นนะครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เริ่มออกมาปุ๊บคนก็เริ่มจากที่เคยมองเราแบร์เนี่ยก็เริ่มกลับเข้ามาเพราะของเราถือว่าค่อนข้างถูกกว่าเพื่อนค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนค่าเงิน ถ้าเราไปดูเนี่ยของเรา จะอยู่ที่ของเราถือว่าค่อนข้างแข็งเลยนะครับถ้าเทียบกับทั่วโลกมีคนชนะเราแค่ เยนเม็กซิโกแล้วก็เวเนนะครับเราแข็งเป็นอันดับ4เลยในถ้าเทียบกับประมาณ30สกุลเงินนะครับ
ครับผมอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เชิงกลยุทธ์ทั้งหลายแหล่ตอนนี้คือยังไงดีฮะ
ครับผมก็สำหรับกลยุทธ์นะครับเราก็มองยังแนะนำหุ้นตัวกลางตัวใหญ่มากกว่านะครับก็เพราะว่าฟันโฟที่เข้าเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ย SET 50เนี่ย เขาจะขึ้นได้ดีกว่าตัว SET ปกตินะครับก็ทำให้ เห็นเลยว่าโฟมันเริ่มเข้าตัวใหญ่นะครับตอนที่จะดันหรือกองทุนวายุภักษ์มานะครับ
ครับผมมาที่ตัวหุ้นกันเลยครับ คัดหุ้นลงทุนได้กันหน่อยฮะวันนี้เอาหุ้นไหนดีครับ
ครับผมก็สำหรับตัวหุ้นนะครับตัวแรกเราชื่นชอบตัว BCH นะครับตัว BCH เนี่ยเราก็ มองว่า งวดไตรมาส2กำไรออกมาแล้วแม้ว่าจะติดลบนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยแล้วก็ไตรมาส3เนี่ยน่าจะเป็นจุดสูงสุดของปีนี้แล้วก็เข้าสู่ช่วง high season ที่เป็นหน้าฝนด้วยประกอบกับมีการบันทึกรายได้จากภาระเสี่ยง 26 โรคเรื้อรังที่จะบันทึกในช่วงไตรมาส3เนี่ย ประมาณ 60-90 ล้านนะครับเป็นค่าบริการเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็ช่วยชดเชยรายได้จากโรคซับซ้อน ในไตรมาส4ที่คาดว่าจะปรับตัวลงนะครับจากพวกของประกันสังคม นะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เราก็มองมีผลบวกด้วยอาจจะเป็นเป้าหมายของกองทุนวายุภักษ์ด้วยเพราะว่า ESG rating เขาอยู่ที่ระดับ AA นะครับเราก็แนะนำซื้อ
อืม
Bloomberg Consensus ให้ราคาเหมาะสมที่ 21 บาทนะครับ
ครับผมนี่คือตัว
ค่ะ
EAS โรงพยาบาลเอกชัยถูกไหมฮะ
BCH ครับบางกอก
อ๋อ
BCH
เชน
BCS
อือ
Hospital
โอ้ตายผมผิดไปตั้ง
หืออือ
ใช่ครับ
นานอ่ะฮะครับผม
เกษมราษฎร์
เกษมราษฎร์นะครับอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ราคาเป้าหมาย 21 บาทนะครับแต่ถ้ามาดูทางเทคนิคเนี่ยแนวรับให้ 16.7 แนวต้านมี 18 บาทครับ
ครับผมอ่ะนี่ก็คือตัวของ
ค่ะ
BCS ครับอีกตัวหนึ่งครับ
BCH
อีกตัวหนึ่งที่เราชื่นชอบจะเป็นปตท.สผ.นะครับปตท.สผ.ก็ได้ ESG rating AAA นะครับแล้วก็ราคายังไม่ขึ้นมากนักไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ก็จะเป็นเรียกว่า High Season ของราคาน้ำมันเพราะว่าทางยุโรปกับอเมริกาจะหนาวนะครับก็จะมี demand เข้ามาในราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเขาก็มีโอกาสที่จะ ได้ enjoy ตรงนั้นด้วยนะครับแต่ที่ลงมาเนี่ยหนึ่งคือเรามองไตรมาส 3เนี่ยปริมาณการผลิตจะลดลงนะครับเพราะว่าปตท.เขาเรียกว่าหยุดซ่อมบำรุงโรงแยกแก๊สนะครับก็เลยทำให้ หนึ่ง ปริมาณก็ลงราคาขายราคาน้ำมันก็ลงไตรมาส 4น่าจะดีขึ้นนะครับเม็ดเงิน วายุภักษ์เข้ามาเขาก็ต้องเลือกตัวที่ยังไม่ได้ปรับขึ้นมากนะเพราะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนเนี่ยเก็งว่าจะมีเม็ดเงินจากเขานะครับเราก็มองว่าปตท.สผ.เนี่ยมันเป็นหุ้นนอกสายตาหน่อยๆของนักลงทุนที่ยังไม่ได้เล่นแต่คาดว่าถ้ากองทุนมาแล้วเขาต้องเม็ดเงินเยอะเนี่ยอย่างน้อยเขาต้องรู้แล้วว่าเขากระจายไปตัวไหนบ้างแล้วตัวไหนที่เขาจำเป็นต้องซื้อนะครับ
ครับผมอ่ะในเชิงของแต่ปตท.สผ.นี่มันจะมีเรื่องที่น่าสนใจหนึ่งอันก็คือ พื้นที่ทับซ้อนด้วยป่ะครับคุณบูมแต่เราควรเก็งกำไรประเด็นนี้ด้วยไหม
ครับผมก็ ของปตท.สผ.ถ้าตรงนั้นได้เพิ่มก็จะเป็นผลบวกเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือทับซ้อนที่ พม่าหรือเปล่าครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแนวรับแนวต้านของปตท.สผ.ให้ไว้ยังไงดีครับถอยมาโดยตลอดเหลือ137.50 บาทแล้ว
แนวรับอยู่135แนวต้านมี140ถึง145นะครับจริงๆแนะนำซื้อสะสมถ้าอยู่แถวๆ135มากกว่านะครับ
ครับผมอ่ะนี่คือตัวของปตท.สผ.นะครับไปที่คำถามได้เลยครับคุณอาจารย์แม่
ค่ะ ค่ะไปกันที่ตัวแรกก่อนเลยก็ได้ค่ะอย่างสปาล่ะคะนี่ก็ย้ายมาอยู่ SET แล้วแนวโน้มของธุรกิจสปาจะเป็นยังไงบ้างคะคุณบูม
ครับผมก็ต้องบอกว่าไตรมาส2ผลประกอบการเขาชะลอตัวนะครับแต่พอเขาย้ายไป ที่ SET นะครับตัวย้ายไปที่ SET ปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำให้มีแรงซื้อหนุนกลับเข้ามานะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้คนเนี่ยจากที่เคยอยู่นอกสายตาของกองทุนเพราะอยู่ mai พอ SET ปุ๊บก็เข้ามาใน scope แล้วก็ไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยนักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นแล้วไตรมาส3เนี่ยเราเริ่มเห็นการเติบโตจากไตรมาส2แล้วแต่ก็4น่าจะ peak นะครับ peak ขึ้นไปได้อีกก็สปาก็ลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับแนวรับอยู่7บาทแนวต้านมี8บาทนะครับ
ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ขอแก้ปตท.สผ.นิดนึงพื้นที่ซับซ้อนอยู่กัมพูชานะครับผม
ครับครับครับอ่ะใช่ครับ
ได้ครับ
ต่อครับ
อ่ะต่อด้วยอย่าง CPO ล่ะคะ
CPO นะครับ CPO ก็ยังได้ผลบวกจากตัว Digital Wallet นะครับขึ้นมาเลี้ยงตัวออกข้างแล้วก็ เป็นหุ้นตัวใหญ่ พื้นฐานดีก็มองเป็น target ของกองทุนวายุภักษ์ด้วยนะครับแนวรับให้64บาทแนวต้านมี67ถึง68นะครับ
ค่ะ แล้วก็ค่ะ อ่ะ
ตัวอะไรนะครับ
ค่ะตัวของ SAV ค่ะ
อ๋อ SAV นะครับ SAV ก็ถ้ามาดูกราฟเนี่ยก็ลุ้นปรับตัวขึ้นได้นะครับแนวต้าน23แนวรับ 21.5 นะครับก็บริหารจัดการ สนามบินที่กัมพูชานะครับแล้วก็ growth engine ของเขาก็คือถ้าเขาได้สัมปทานที่ลาวเพิ่มเติมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ขยาย recurring ของเขานะครับ
ค่ะ ต่อเนื่องไปที่ AOT ได้ไหมคะ AOT เป็นไงบ้างคะ
AOT นะครับ AOT ก็เริ่มกลับขึ้นมานะครับ AOT อันนี้อาจจะต้องเล่นเก็งกำไรนิดนึงนะครับเพราะว่าพอเขาขยายตัวสนามบินเพิ่มเติมเนี่ยทำให้ค่าเสื่อมราคามันเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ ที่เขาเป็นสุวรรณภูมิจะมีอีกหนึ่งปีกโผล่ขึ้นมานะครับเคยไปใช้บริการหนึ่งคือค่อนข้างไกลเลยนะครับแล้วก็คนไปถือว่าค่อนข้างน้อยเขาจะเอาพวก low cost ไปนะครับแต่พอ low cost ไปหลังๆ low cost ก็บอกโอ้ยย้ายกลับมาดอนเมืองดีกว่าคืออำนวยความสะดวกผู้โดยสารได้ง่ายกว่าแล้วก็ไม่ได้
อืม
เขาเรียกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้ utilization rate ของ AOT อาจจะยังไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับก็ต้องทำให้กำไรเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้โตมากนะต้องรอให้ utilization rate ของที่สุวรรณภูมิเฟส2เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะก่อนนะครับถึงจะเริ่มทำให้ตัว AOT เนี่ยกลับมาอยู่ในเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็เล่นเก็งกำไรถ้าจะเล่นกรอบใหญ่เนี่ยก็มีประมาณสัก 55ถึง68นะครับใกล้กรอบล่างซื้อขึ้นใกล้กรอบบนขายออกนะครับ
ค่ะ อ่ะตัวต่อไปอมตะล่ะคะอมตะ
อมตะนะครับอมตะก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับแนวรับ24บาทแนวต้านมี 26.5 นะครับ
ค่ะ CK ล่ะคะ CK
CK นะครับ CK ตอนนี้ก็ยังพักฐานนะครับก็รอรัฐบาลเหมือนกันถ้าเกิดเริ่มมีเมกะโปรเจกต์ออกมาหรือโครงการก่อสร้างภาครัฐอันใหญ่ๆเนี่ย CK ก็อาจจะกลับมา outperform ได้นะครับแต่ถามว่าพื้นฐานของ CK ดีขึ้นหรือยังดีขึ้นแล้วนะครับก่อนหน้านี้ backlog เขาจากแสนล้านไหลลงไปเหลือประมาณ 30,000 ตอนนี้ก็เติมกลับเข้ามาน่าจะแสนล้านแล้วนะครับเพราะมีทั้งหลวงพระบางแล้วก็มีรับงานใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะไปที่หุ้นแบงก์กันบ้างอย่าง
ครับ
K-Bank ล่ะคะ
K-Bank นะครับ K-Bank ก็โอ้ขึ้นค่อนข้างดีเลยนะครับแนวรับ155แนวต้านมี160ถึง165นะครับก็ลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับเดือนหน้าก็มาลุ้นกนง.กันว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณบูม
อ่ะ ครับขอบพระคุณมากๆครับคุณบูมครับ
ค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ